หลังจากเมื่อวานนี้มีการพูดคุยคณะทำงานนะในการที่จะเปลี่ยนผ่านรัฐบาลของทาง8พรรคที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเมื่อวานก็คุยกันไปแล้ววันนี้หัวหน้าพรรค8พรรคการเมืองก็จะนำข้อหารือจากคณะทำงานเมื่อวานนี้มาร่วมพูดคุยกันจัดทำเป็นนโยบายในอนาคตแต่ก็ต้องบอกว่าเกิดขึ้นท่ามกลางปัญหาเรื่องของปมถือหุ้นสื่อของคุณพิธาและเห็นว่า น่าจะมีเรื่องอื่นเข้ามาด้วยนะเห็นวงในเขาบอกมันมีเรื่องที่ใหญ่กว่าเรื่องนี้ด้วย
โอ้ย ไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบเลยนะ
ก็ ไม่แน่ใจจะได้แตะไปถึงเรื่องนั้นไหมนะคุณอรรถพล ภิญโญเนี่ยเกาะติดอยู่ที่พรรคเพื่อไทยเดี๋ยวรายงานบรรยากาศเข้ามาหน่อยนะครับ
เชิญเลยนะคะคุณอรรถพล
คุณผู้ชมครับแกนนำหลายพรรคการเมืองยังคงมั่นใจนะครับว่าจะสามารถเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลได้ส่วนปัญหาเรื่องการถือหุ้นไอทีวีของนายพิธานั้นก็ขอให้เป็นเรื่องภายในของพรรคก้าวไกลโดยจะไม่ถูกหยิบยกเข้ามาหารือกันในโรงประชุมวันนี้ครับ นายประเสริฐจันทรลวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเห็นว่าเรื่องการถือครองหุ้นไอทีวีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลครับเป็นเรื่องภายในของพรรคก้าวไกลซึ่งก็เชื่อว่าจะสามารถผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้ด้วยดีส่วนความชัดเจนในเรื่องของการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีก็คงต้องรอให้กกต.ประกาศรับรองสสก่อนเพื่อจะได้ทราบจำนวนสสอย่างเป็นทางการของแต่ละพรรคครับ ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยระบุว่าปัญหาหุ้นของนายพิธาจะไม่ถูกหยิบยกมาหารือในวงประชุมวันนี้และพรรคเสรีรวมไทยเองก็ยังอยากให้นายพิธาได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีโดยส่วนตัวจะเดินหน้าพูดคุยกับสวเพื่อให้สนับสนุนนายพิธาต่อไปครับ ด้านนายปิติพงษ์เต็มเจริญหัวหน้าพรรคเป็นธรรมประกาศพร้อมที่จะส่งทีมกฎหมายของพรรคเข้าไปให้ความช่วยเหลือเรื่องคดีถือหุ้นนะครับแล้วก็มองว่าเรื่องนี้จะไม่ใช่อุปสรรคของการจัดตั้งรัฐบาล สำหรับการประชุมในวันนี้เป็นการประชุมระดับหัวหน้าและแกนนำ8พรรคที่จะจัดตั้งรัฐบาลครับนับว่าเป็นการประชุมในครั้งที่2แล้วโดยครั้งนี้พรรคเพื่อไทยรับเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเพื่อที่จะนำข้อหารือจากคณะทำงานเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเมื่อวานนี้มาพิจารณาเตรียมจัดทำเป็นนโยบายหลังจากการจัดตั้งรัฐบาลรวมไปถึงวาระสำคัญก็คือจะมีการหารือกันถึงไทม์ไลน์การจัดตั้งรัฐบาลและประเมินสถานการณ์ทางการเมืองโดยรวมด้วยครับ อย่างไรก็ตามแล้วในระหว่างการจัดทำนโยบายก็จะมีการเดินหน้าลงพื้นที่ด้วยโดยในวันที่ 9 มิถุนายนนี้แกนนำทั้งหมดจะลงพื้นที่ที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะสัญจรไปรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครับ สำหรับประเด็นการเดินทางกลับประเทศของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีล่าสุดนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยระบุนะครับว่ายังไม่ทราบว่านายทักษิณนั้นได้เตรียมการอะไรไว้แล้วบ้างแต่ยืนยันว่าจะเดินทางกลับมาเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายซึ่งอาจจะต้องมีการประสานกับหน่วยงานของรัฐครับพร้อมย้ำว่ากำหนดการเดินทางกลับยังคงเป็นช่วงกลางเดือนกรกฎาคมเหมือนเดิมแต่ทั้งนี้ก็ต้องมีการประเมินสถานการณ์ทางการเมืองด้วยและเชื่อว่าแม้จะอยู่ในช่วงรัฐบาลรักษาการก็จะไม่เป็นปัญหาครับ ขณะเดียวกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนการประชุมนายพิธาได้ขึ้นลิฟต์จากชั้นใต้ดินของอาคารที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะครับเพื่อที่จะขึ้นตรงไปยังห้องประชุมเลยก็คาดการณ์กันว่าน่าจะมาสายแล้วครับทางนี้ทางนั้นก็ต้องติดตามดูว่าวันนี้นายพิธาจะออกมาชี้แจงกรณีการถือหุ้นเพิ่มเติมหรือไม่ครับทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่นี่ช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณนะครับคุณอรรถพลก็ไม่แน่ใจว่า มาสายหรืออาจจะเลี่ยงสื่อมากกว่านะเพราะว่าเมื่อวานนี้เองก็
ไม่อยากโดนจ่อไมค์
ขึ้นจากชั้นใต้ดินเหมือนกันนะครับก็น่าคิดนะ
นะคะ อืม